เบื้องหลังความคิดสุดติ่งกับคอสเพลย์ในแบบฉบับงบน้อยต้นทุนต่ำ ไม่มีสตางค์แต่มีคลังสมองกำลังเป็นที่นิยมในโซเชียลมีเดียอยู่ในขณะนี้ มีคนติดตามเพจของพวกเขามากกว่าแสนคน สามารถเรียกเสียงฮาดังไกลไปถึงต่างประเทศ พูดคุยกับคุณอนุชาแสงชาติ เจ้าของเพจ Low Cost Cosplay
แน่นอนที่สุดว่าหนึ่งในนั้นนะเจ๊แหม่มก็ไปกดไลค์ในแฟนเพจด้วยเหมือนกันสำหรับ
ค่ะ
low cost cosplay นะฮะคอสต้นทุนต่ำไม่มีสตางค์แต่มีคลังสมองนะฮะน้องอนุชาเจ้าของเพจอยู่ตรงนี้แล้ว
เออ
สวัสดีน้องอนุชา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับทางบ้านด้วยครับ
เออแต่งเป็นอะไรเออ
กินยามาหรือยังวันนี้
อ๋อก็นิดหน่อยครับกิน
นี่แต่งแต่งเป็นอะไรโนบิตะป่ะเนี่ย
ครับผม
เออเออ
เห็นไหมเราดูออกนะว่าเป็นโนบิตะ
ใช่ไหมแล้วมีชิซุกะยังฮะนี่นะคะคนนี้ชิซุกะ
เดี๋ยวอาบน้ำให้ดูเลย ชิซุกะอาบน้ำ
เออเขาเขายิ่งเบลออย่าหม่องกันอยู่นะชิซุกะเออ
เออ เดี๋ยวก่อนนะที่ไปที่มาของเพจเนี้ยเล่าให้ฟังนิดนึงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเห็นตอนนี้บอกว่าในโลกโซเชียลดังมาก
ครับผม
ไม่ได้ดังแต่เมืองไทยนะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ครับผม
เมืองนอกเนี่ยเอารูปไปแชร์กันแล้วอะ
โอ้
ทำไมมันมายังไงน้องชอบส่วนตัวหรือไง
คือผมเป็นคนไม่ชอบแต่งคอสเพลย์เลยครับ
อืม
แต่ว่า
อืม
เป็นคนขี้เหงาครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
ก็วันนั้น
ทำไมไม่บอกพี่
ก็ไม่ใช่ครับ
เหงาทำไมไม่บอก
เจ๊ได้ไม่คลายเหงาเออยังไง
คือวันนั้นเห็น คือทำงานอยู่ในบ้านพักคนชราเนาะ
อืม
ค่ะ
และเห็นผ้าเช็ดตัวมันหลายผืนครับ
อืม
อืม
ผมเป็นคนชอบจินตนาการไปนู่นไปนี่ไปนั่น
อืม
เห็นเป็นหลายสีก็เลยนึกถึงเป็นตัวการ์ตูนนะครับ
อืม
ว่าเอ้ยถ้าเอามารวมกันอย่างนี้มันน่าจะเป็นตัวนี้ได้นะอะไรอย่างนี้
เออ
อืม
ไอ้วันนั้นก็เลยจะไปอาบน้ำแล้วพอดีผมยกดัมเบลอยู่
อ่า
ค่ะ
กล้ามมันขึ้นพอดี
อืม
โอ้โห
ผมก็เลย
อืม
healthy ด้วยนะจ๊ะ
เออเออ
ผมก็เลยหยิบผ้าขนหนูสีแดงมาคลุมตรงคอแล้วก็เบ่งกล้ามขึ้นมาอย่างนี้ครับ
ค่ะ นี่
เป็นซูเปอร์แมน
แล้วก็ถ่ายรูป
ค่ะ
แล้วพิมพ์โพสต์ใน Facebook ว่า
เออ
ข้าคือลีโอไนดัส
เออจากเรื่องอะไรนะ
แล้วมันก็เหมือน
เรื่องอะไรต่อป่ะ
สามร้อยครับ
อ๋อสามร้อยอ๋ออ๋อ
อ๋อ
ครับผมแล้วเพื่อนบอกว่าเอ้ยใช่เลยแม่งเหมือนเหมือนมากเลยอ่ะครับผม
อืมอืม เออเออ
เขาก็เลยแชร์กัน
อืม
เออ
แต่หลังๆมาคนเขาก็ยุให้แต่งตัวอื่นบ้าง
อืม
ผมก็บ้า
ค่ะ
ยุตาม
บ้ายุ
ครับผมก็เลยทำแต่งมาเรื่อยๆจนเพื่อนเอาไปสร้างเพจนะครับ
เออ
อืมคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าการแต่งคอสเพลย์ในแต่ละครั้งเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
เสื้อผ้าหน้าผมชุดเนี่ย
แพง
คือเราเป็นคนเล่นพวกโมเดลเรารู้เลยว่า
ค่ะอืม
หัวคอสเพลย์เฉพาะหัวอย่างเดียวไม่รวมเสื้อนี่ก็หลายหมื่นบาทแล้วนะ
ค่ะ ใช่ใช่นะคะ
เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นความความสนุกก่อน
ครับผม
พอไปมีเพจปุ๊บคนเห็นไปกดไลค์ตาม
ครับผม
เออ ตอนนี้แฟนเพจเท่าไหร่ละ
ค่าจะไม่ผิดหนึ่งแสนจะสี่พันนะครับ
โอ้
ครับผม
นี่พอๆกับไอ้น้องเหมียวเมื่อวานเลยนะ
เหมือนพอกับน้องแมวเมื่อวานเออแมวจอนนี่นะ
โอ้
ครับ
นะคะ
ซื้อไลค์ป่ะเนี่ย
ผมไม่ซื้อครับ
ฮะ
มีแบบไลค์จากใจจริงเท่านั้น
นี
นี่
นะครับผม
ไม่จำเป็นต้องซื้อของจริงแต่ว่าความพิเศษก็คือคอสเพลย์อย่างที่เจ๊บอกปกติเขาเป็นหมื่นแพงมากบางคนเป็นแสนแต่นี่เท่าไหร่คะทั้งตัวถึงร้อยเก้าเก้าไหมคะ
่ จริง
เอ่อไม่ไม่ถึงอะครับ
โอ้เจ๊ดูเข็มขัดเขาสิ Hermès นะ
แต่เราชอบเป็นโนบิตะเอื้ออาทรมาก
Hermès เออ เออดู Hermès ค่ะรุ่นใหม่เออเลิศมากเลย
มัน ที่ผมใส่นี่คือมันสื่อถึงความเป็นไทยเลยครับ
ค่ะ
culture อะไรเงี้ย
อืมอื
ไม่ใช่แล้วมั่วแล้วเนี่ยมั่วแล้ว <laughs> อย่ามาสื่อถึงความเป็นไทยความเป็นไทยก็ต้องใช้ไอ้นี่ก้านกล้วยเธออย่ามาใช้เชือกฟางมา
โอ้ทำไมอะทำไมไม่ไปแบบซื้อเข็มขัด
คือ
เถียงฉัน
คนไทยอ่ะคุ้นเคยกับเชือกฟางครับเวลา
อืม ค่ะ
จะห่อสมมติบ้านนอกจะเข้ากรุงเทพเนี่ยครับ
อ่า
อืม
อ่า
ก็เอาเชือกฟางห่อ
อ่า
ค่ะ
พวกนมพวกแหนมอะไรเงี้ย
แล้วนี่นี่คือฟองน้ำล้างจานนะคุณผู้ชมซูมเข้ามานะฮะ
ครับผม อัน อันนี้คือมันเป็นอัตลักษณ์ของโนบิตะครับว่า
อัปลักษณ์เหรอฮะ
เอ้ยมันมันไม่ใช่อัปลักษณ์ครับคือ
อัตลักษณ์
เออเออ
ครับผม
เออเออ
เออตนตัวตน
โนบิตะเนี่ยแกจะมีเสื้อสีเหลืองและจะมีคอปกสีขาวตรงเนี้ย
เออจริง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 
ค่ะ
คือเสื้อผมไม่มีคอปกผมก็เอานี่มาทำเป็นคอปก
อืม
เออเออ
ก็เลยเอาอันนี้เลย
ครับผม
ที่ล้างจาน
ครับผมก็ดูไกลๆก็ใช่เลยอะ
แต่ดูเป็นโนบิตะจริงๆดูเป็นโนบิตะอันนี้
เออ
ตังตังตัง
อันนี้แว่นนี่เป็นเป็นขดลวดนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นหนังกระติก
ครับ
แว่นน้องพังเลยเจ๊
ที่ผมเพิ่งประดิษฐ์มาเนี่ยโอ้
อ๋อ โถ่เอ้ยเดี๋ยวพังแย่เลยนะ
แล้วแล้วมีแบบว่าเมื่อเช้าบอกว่าพี่ช่างแต่งหน้าช่วยผมหน่อยช่วยระบายวงด้านในให้เป็นสีขาวนิดนึง
ก็ก็นั่งแต่งหน้าอยู่พี่ก็งงว่าเอ๊ะทำไมเขาแต่งหน้าเขาเอาแป้งลงแต่ในในขอบตาทำไมเขาไม่ลงทั้งทั้งหน้าอะไรอย่างงี้
เออโอ ค่ะ
ครับผมก็คือถ้าดูจากภาพ
เออ
original โนบิตะ เวลาใส่แว่นอะโนบิตะจะตรงนี้จะเป็นสีขาวหมดเลย
เออเออเออ
ค่ะ
แต่เวลาถอดแว่นคือตามันจะหายไปเลยจะเป็นเลขสาม
เออเออ
อืม
ตอนนี้แต่งไปแล้วทั้งหมดเนี่ย กี่ตัวละกี่ตัว character กี่ตัวการ์ตูน
ไม่ได้นับนะครับแต่ว่า
เกินร้อยไหม
น่าจะถึงนะครับเกิน
อืม
เออ
แล้วครับ
คนเดียวป่ะ
สำหรับผมคนเดียวนะครับก็น่าจะเกือบถึงแล้วครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ถ้ารวมทั้งหมดก็หลายครับ
ค่ะ
รวมทั้งหมดนี่หมายความว่าเรามีเพื่อนๆที่มาช่วยกันแต่งอยู่ในแฟนเพจของเรา
ใช่ครับจะมีคนมาร่วม
อืม
อยากแต่งเหมือนเราแล้วเราก็กดแชร์จากในเพจนะครับก็
ค่ะ มีแนวร่วมกี่คนคะ
โอ้ แนวร่วมที่แบบแต่งกับผมจริงๆก็มีน้องผู้หญิงสองคน
ค่ะ
อืมอืม
จะฮามากเลย
อืม
อืม
ครับผม
ก็คือเป็นแนวเอื้ออาทรนี้เหมือนกัน
ครับ
อุ้ยนี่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 ดูตัวนี้
อ๋อ เออเลิศ
วูวมันเป็นวูลินภาคการ์ตูนใช่ไหม
เออไม่ใช่ครับเป็นมูฟวีในจินตนาการผมนะอ๋อ
ไม่ไม่
<laughs> มีคิตตี้เห
อ๋ออ๋อแบบ
มันเป็นในการ์ตูน
รอ
original ใช่ใช่ครับ
นี่มาจับไหล่ฉันอีกนะ
เออพี่
จับกล้ามจับกล้าม
มาจับคนสวยได้ยังไงเดี๋ยวต้องจับพี่ไปแต่งอย่างนี้บ้างนะ
เออเอออย่างเจ๊แบบนี้แต่งเป็นอะไรถึงจะเหมาะดีคะ
เออ นี่ไงนี่ไงขึ้นอย่างนี้ไงเหมาะเลย
นี่
จิ๋ว
อำแดงอำแดง
โอ้นี่ Fantastic Four
อืม
เพราะอันนี้จะเป็นของของบราซิลครับ
โอ้ ค่ะ
อ๋ออ๋อหมายความว่าตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจากที่เป็นคนไทยแล้วลุกขึ้นมาแต่งตัวแบบเป็นคอสเพลย์ ต้นทุนต่ำแล้วเนี่ยนะฮะยังมีต่างชาติมาทำแบบนี้ด้วย
ครับผม นะครับก็คือตอนนี้จะมีประเทศฟิลิปปินส์นะที่คลั่งผมมากเลย
ค่ะ
อ๋อเหรอ
คือแบบเอาผมเป็นศาสดาเลยครับ
นี่ เฮ้ย
จนแบบเขาไปสร้างเพจแยกครับเป็น
อ๋อ
Holocaust Cosplay พี เอช
เหรอ
พี เอช ก็คือฟิลิปปินส์
เป็นศาสดาเลยเหรอเป็นโยดาดีกว่าไหมฉันว่าเออ
โอ้โอ้โอ้
ไม่คือเขาทึ่งในครีเอทีฟผมครับแต่คือไม่อยากชมตัวเองนะครับแบบ
อืมอืม เออเออเออ
เออเนี่ยพูด
เห็นเขาว่าฝีมือ
ชมมาแล้วชมเหอะพูดต่อ
มาทั้งหมดเนี่ยชมชมหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
ไปเออ
เขาเรียกชม
ครับผม
เออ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 เฮ้ยแต่ว่าคือคืออย่างนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกอารมณ์ดีได้นะ
ใช่ใช่ create อ่ะ
ครับผม
แต่แต่ในขณะเดียวกันคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยน้องไม่สบายเปล่าน้องเพี้ยนเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
ปัญญาอ่อนก็
เคยมีคนไหมเคยเคย
มีไหมมีไหม
ก็ก็มีอะครับก็
มีคนบอกอย่างเงี้ย
ผมก็แบบ บางทีก็น้อยใจนะแต่
อืม
อืม
แบบเฮ้ย
อืม
อืม
เราอุตส่าห์ทำอ่ะน่าจะฮาๆกันน่าจะ get กันเนี่ย
อืมอืม
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ใน Facebook มันเป็นแบบต้องถอยเขาว่าครับ
คือยังไงฮะ
อ๋ออ๋อ
ก็คือเม้นด่าไว้ก่อน
อ
อ๋อถอ๋ย
อถอยอืม
เพราะว่าต้องดูว่าตัวเราอ่ะนำเสนอสิ่งอะไรแล้ว
พวกเรียนไง
อืมอืม
ก็เรานำเสนอความเกรียนออกไปเ
เออ
อืมอืม
ขาก็ต้องเกรียนกลับ
อืม
แต่แปลกเวลามันไปต่างประเทศทำไมมันไป Thailand Only กัน
เออเออเออ
อ๋อ
ครับผมแต่แต่ก็ ไม่ได้หมายอะไรครับก็คือ
อืม
เราทำเพื่อตัวเองแล้วคนอื่น happy เราก็รู้สึกดีเหมือนกัน
ใช่แคร์คนที่เขาชื่นชอบ
อืม
ใช่ครับแค่นี้ดีกว่า
happy พอ
อืมเดี๋ยวถามนิดนึงน้องน้องชาเนี่ยหรือน้องอนุชาตอนนี้อายุเท่าไหร่
นะคะ
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ยังเรียนหนังสือทำงาน
อืม
ทำงานครับ
ตอนนี้ทำงานอะไรฮะ
ค่ะ
อยู่บ้านพักคนชราครับ
อุ๊ยรสมากเลยอ่ะทำทำหน้าที่อะไรบ้าง
อ๋ออ๋อคือดูแลท่านผู้ใหญ่เหรอ
ครับผมก็ดูแล ผู้สูงอายุอะครับ
อืม
ค่ะ
แค่เขาแบบ
อืม
ลูก ลูกหลานเขาไม่มีเวลาดูเขาต้องมาฝากไว้
โอ้
อืม
ครับผมเราก็
อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นงานประจำที่เป็นงาน charity การกุศล
ใช่ครับ งานประจำครับไม่ใช่อาสาครับ
อ๋อเป็นงานประจำคือมี
ค่ะประจำเลยโอ้
ครับ
เงินเดือน
โอ้
ครับผม
อ๋อแต่ว่าทำหน้าที่หลักก็คือการดูแลผู้สูงอายุ
โอ้สุดยอดเลย
ใช่ครับ ก็
อืมอืม
นะ
คือครับผม
อืม
ป้อนข้าวอาบน้ำ
โอ้
เช็ดถูพื้นเหมือนอยู่บ้านนะครับ
แล้วเคยแต่งอย่างนี้ไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่ดูไหมคะ
อืมอืม เขาตกใจไหม
เคยแต่งครับเดี๋ยวเขาไม่สนใจเขาแบบมองผ่านไปครับ
<laughs>
มันมันคือ
ไม่แต่พี่ว่าดีนะทำให้ท่านมีความสุขนะบางทีเราก็สร้างมันเหมือนเป็น
อืม ค่ะ
คือคืออย่างเงี้ย
comedy อ่ะเหมือนเดี่ยวเดี่ยวไมโครโฟนอะไรอย่างนี้เราก็ทำได้นี่
ใช
ครับผม่ก็ก็คือแบบบาง บางบางท่านเป็นอัลไซเมอร์ครับแบบก็จะไม่ค่อยรับรู้สิ่งที่เห็นจากตาครับก็จะมโนในความ
ค่ะ
อ๋อ
คิด
อืม
เราก็พยายามเข้าไปในความคิดของเขาให้ได้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืมเห็นไหม
อืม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 
ครับผม
เบื้องหน้าเขาอาจจะดูติงตองนะแต่เบื้องหลังเขามีสาระมากเลยนะ
จริงๆไม่แล้วแล้วกำลังจะบอกว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนต่อให้เป็น cost เขาเรียกว่าเป็น
เออเออ อืม
low cost ต้นทุนต่ำก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ครับผม
แล้วพวกนี้เราเอามาจากไหนอะมีสปอนเซอร์ไหมมีคนมาช่วยเราไหม
ก็ไม่มีครับแต่ทุกครั้งที่ผมคอนี่ก็จะทาแป้งครับก็มีลูกเพจยุให้ผมไปขอสปอนเซอร์จากแป้งแคร์
เออ
อาสปอนเซอร์ทั้งหลายแหละถ้าชมรายการของเราอยู่มาสนับสนุนได้นะฮะ
เออไอเดียดีมาก ใช่ค่ะหลายชุดมากที่ต้องใช้แป้งเมื่อกี้ดูรูปอยู่นะคะ
ครับ ครับก็คือ แป้งนี่คือมุกหลักๆเลยครับไม่รู้จะทำอะไรก็ทาไว้ก่อน
นี่พี่แนะนำติดต่อพี่จิ๊กนวรัตน์สิพี่จิ๊กนวรัตน์เขารับบริจาคแป้งหมดอายุ
เออ
เหรอ
เอาไปแต่งหน้า
แต่งหน้าศพไม่ใช่เหรอเจ๊ ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เจอพี่จิ๊กพี่บอกให้เออไม่แต่ดีนะจริงๆพี่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วมีน้องๆที่เด็กกว่าเราแล้วเข้ามาเห็นแล้วเขาน้องน้องๆเขาว่ายังไงบ้าง
ครับ เขาก็ชอบเลยครับแบบ
อืม
แบบพี่คือ my idol ของหนูอะไรเงี้ย
นี
เออ่เออเออ
อืมอืม
มันก็เราก็รู้สึกดีนะแต่บางทีว่า เขาเราก็อยากรู้กันว่าในไอดอลความคิดของเขาเรา คืออะไรเราก็เลยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเราไม่ใช่คนดี
อืม อืม
มาก่อน
อืม
พอเขาเห็นเราเป็นไอดอลเราก็เออ งั้นเราเอาโอกาสนี้เป็นต้นแบบที่ดีของเด็กๆแล้วกัน
เออ
อืม
นี่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
เลิศมากเออ
ครับผม
คือน้องก็เป็นเป็นเด็กที่มีความซนอยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกันพอลุกลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อสังคมปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบางอย่างที่คอยบอกน้องเองว่า
ค่ะ อืม เออ
ต่อไปนี้เราทำอะไรเราต้องนึกถึงเด็กแล้วเยาวชนอีกมากมายที่ติดตามเราอยู่
อืม นะคะ
ครับ
คิดว่าจะต่อยอดเรื่องของแฟนเพจหรือการแต่งคอสเพลย์แบบนี้ยังไงบ้างฮะ
ก็คือตอนที่ผมทำเพจผมก็แค่ซนๆนะครับแต่ตอนนี้ผมคิดไว้คิดไว้ว่าอย่างน้อยผมทำเพจ
อืม
ให้คนมาแบบร่วมแต่งแบบ มาแต่งคล้ายๆผมเนี่ยอย่างน้อยก็จะเพิ่มครีเอทีฟในเมืองไทยมากขึ้น
อืม
อืม
คนก็จะสร้างสรรค์มากขึ้น ก็จะเป็น กระแสของ
อืม
ค่ะ
คนไทยเพราะมันเกิดจากไทยครับผมเป็น
อืม เออ
อืม
คนคิด
อ่ะพี่ถามแทนคนอื่นสมมุติว่าวันเนี้ยเรายังไม่มีสปอนเซอร์แต่เกิดมีสปอนเซอร์ขึ้นมาปุ๊บเงินมาชุดแต่งตัวเปลี่ยนเราจะกลายเป็นคอสเพลย์แบบอู้ฟู่เปล่า
ครับผม ครับ
เออ
ไม่ครับ ก็คือ ก็คือที่จริงตอนนี้ก็มาเยอะนะผมเลยเสพเต็ม
คือมาไกลแล้วว่างั้น
ครับผม
มาไกลแล้วว่างั้นเออ
ฮะก็คือ ผมชอบสไตล์ผมครับผมไม่อยากเปลี่ยนตัวเอง
เออ
อืม
ถ้าเปลี่ยนแล้วมัน ไม่มีความสุขก็อย่าเปลี่ยนดีกว่าเราบางทีการที่เราพอใจกับบางสิ่งเราก็หยุดแค่ตรงนั้นก็ได้ มันมีวิธีการต่อยอดแบบ
อืมโหน้องฉลาด
หลายแบบโดยที่ไม่ต้องใช้เงินนะครับ
อืม
โอ้เด็กคนนี้ลึกมากเลยนะนะคะ
อืมจริงจริงจริงเห็นอย่างนี้
ครับ
โอ
เนี่ยเป็นไป้ได้นะพอเขาทำกิจกรรมดีๆปุ๊บมันซึมซับไง
อืม ค่ะ
พี่ว่าอย่างน้อยที่สุดมันมันมาจากเขาเรียก mindset
อืมอืม
คือเป็นสารตั้งต้นของหัวใจว่าถ้าเราอยากทำเพราะว่าเรามีความสุขยังไงเดี๋ยวสิ่งที่มันสื่อออกมามันก็มีความสุขเองมีอะไรอยากฝากคุณผู้ชมไหม
ค่ะ อืม อืม
ก็อยากฝากให้ติดตาม ใครที่สนใจนะครับแบบ ไอเดียดีๆการแต่งตัวแบบติงต้องอะไรแบบผมเนี่ยครับ <laughs> ก็เข้าไปดูได้ที่ low cost cosplay นะครับสะกด L O W C O S T C O S P L A Y นะครับ
อืม
ครับผมแล้วก็
นะ
เนี่ยครับ
นี่นี่ทำอะไรอยู่
นี่ทำอะไรคะ
อันนี้ผมทำคลิป มุกควายครับเขาเรียกเขาเรียกว่า
คือยังไงอ่ะ
ผมผมผมบอกว่าเปล่าครับ
ด่าพี่เหรอ อ๋อ
ผมผมจะเอาโฟมล้างหน้าครับ
อ๋อ
อ๋อ
มันเลิศอ่ะก็เลยเอาโฟมมาล้างหน้าจริงๆเอออุ้ยตายละ
อันนี้ อันนี้ลำโพงครับ
ทำไมลำโพง
ก็ผม
ลำยอง
ผมผมงงไงครับว่าลำโพงเอาไว้ทำอะไรอ๋อผมเอาไว้ลำนี่เองครับ
เออเออ โอ้ตายละ
เออเออเอาเอาเอานะเอาแล้วก็เป็นสีสันในใน
เออเออ เออเออ อันนี้อะไร
ครับ
บรรยากาศที่ทำ
เนาะอันนี้ตามหาช้างหรือเปล่ากาพนมอ๋อ
ใช่ครับ ครับผม
เออเออ
เออ อ่ะเข้าไปติดตามได้นะฮะขึ้นให้ที่หน้าจอนี้เลยสำหรับแฟนเพจของน้องอนุชา
ค่ะ
ครับผม
นะ
อืม
ของครับ
อย่างน้อยที่สุดพี่ว่าเออพี่ว่าสร้างความสุขอะจบละแค่นี้เองไม่ต้องไปคิดอะไรมากพวกเกรียนๆก็ปล่อยเข้าไปเรารู้ว่าเราทำอะไรพอ
อืมอืม ค่ะ
จ้ะ
นะคะ
เนาะ
อืม
อืม
ของครับพี่
โอเคขอบคุณมากโอ้โหน้ำตาจะไหลเลย
เออ เนาะชื่นชมอ่ะนะคะ
โอ้โนบิตะเอ้
โนบิ
ยเออเออเออ
คนเก่งคนดังไงอืมอืมนี่
ตะเป็นคนอ่อนแอครับแต่ก็สู้
จุดเด่นของโนบิตะนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะน้องชาอนุชานะคร
ขอับคุณมากคร
บขอบคุณครับั
ครับ
บ
เอาละค่ะ